ถึงหน้าจะเหวี่ยงไงเราก็รักนะ สวัสดีครับวันนี้มีซัมติงของเมฆนะครับตอนนี้เมฆอยู่ที่พัทยาซึ่งวันนี้เรามาที่งานนี้เลยหมู่บ้านวันเดอร์ครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่รวมงานศิลปะไว้มากมายเรามีภาพ insert โผล่ให้ดูบ๊อ แล้ววันนี้เมฆมาถึงนี่เมฆมาเป็นแฟนของคุณแซมมี่ เคาวเวลล์เอาเดินมาสิรออะไร
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้รักกันโอ้ ไหนมองตากันสิถอดแว่นลงแล้วมองตา วันนี้เราจะรักกันเนาะ
วันนี้เรารักกันแต่ว่าคือไม่โอเคเลยอะที่เธอแบบให้เรามารออะเธอไม่ไปรับเราที่บ้านแล้วก็ขับรถมาด้วยกันเรายืนรออยู่ที่นี่แบบนานมาก
อ้าว โอ้เราขอโทษนะเดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะไปรับหนูนะคะ <laughs> ปกติเนี่ยอยู่กับแฟนเรียกแฟนว่า
ไม่ยังไม่เคยมีแฟนเลยอะนี่เป็นคนแรกนี่เป็นแฟนคนแรก
ยังไม่เคยมีแฟน ส มมุติว่าสมมุติว่ามีแฟนเรียกแฟนว่าอะไร
สมมุติว่ามี ก็คงเรียกแบบเธออะไรอย่างงี้มั้ง
อ๋อแล้วแฟนเรียกเราว่าหนู เรียกเราว่าหนู หนู ปกติอยู่กับแฟนทำอะไรกับแฟนบ้าง
ทำอะไรอ่ะก็เหมือนคนปกติทำไปกินข้าว
คนปกติ
ไม่ใช่กำลังจะพูดต่อว่าแบบไปกินข้าวหาอะไรที่แบบชอบตรงกันแล้วก็ไปอะไรเงี้ยไปเที่ยวไปดูนี่นั่น
อ่ะ วันนี้หนูเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราต้องมาถึงพัทยานะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในเลย พูดถึงไลฟ์สไตล์การแต่งตัวบ้างดีกว่าทำไมวันนี้ถึงแต่งตัวแนวนี้มา
เป็นคนแต่งตัวเรียบร้อยชอบใส่แขนยาวขายาวและรองเท้าที่แบบว่ามิดชิดแบบพร้อมลุย
อันเนี้ยมิดชิดเนี่ย
โอ้แฟน
ทะเลกับภูเขาถ้าไปเที่ยวกับแฟนทะเลกับภูเขา
ภูเขาเราอยากอยู่ในที่ที่มันสบายอยู่ได้เรื่อยๆอยู่ได้นานๆซึ่งภูเขาอะตอบโจทย์เพราะด้วยอากาศบรรยากาศอะไรเงี้ยมันก็จะดีกว่าถ้าทะเลอยู่แบบอยู่นานๆคือมันก็ร้อนแล้วมันก็เหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ย
อ๋อ แว่นนี้ถอดได้ไหมเวลานั้นคนไม่เห็นสายตาเขาจะได้รู้ว่าสายตาของเรารักกันแค่ไหน แต่หลายคนอาจจะต้องลบภาพในอดีตที่เคยเห็นเราสองคนอยู่ด้วยกันแล้วก็อาจจะต้องมาดูภาพใหม่ที่อาจจะดูไม่ชินตาในวันนี้ไหนมองตากันสิคะ
ตั้งแต่เล่นละครมา
เราเดินไปตรงอื่น
เราไม่เคยรู้สึกว่า ฉากไหนหรือเรื่องไหนยากเท่ากับการมาถ่ายรายการมีซัมติงวันนี้เลย
ทำไมคะ
เพราะมันฝืนตัวเองสุดๆ
<laughs> อยู่กับแฟนแฟนพูดค้าหรือชอบแฟนพูดค้าหรือชอบพูดครับ
ชอบเป็นเพื่อนกันมากกว่า
เอาเฮ้ย แดกเหล้าป่ะ
แดกได้ปะ
เอาแดกได้ดิ
อ่ะไปซื้อเลย
เอาเลย
นั่งดิ้นเลย
หลายๆคนเนี่ยเห็นแซมมี่ เคาวเวลเนี่ยจะดูแบบ ดูจากหน้าเหวี่ยงอย่างแรกคนชอบมองว่า
จะให้ตอบยังไงอะ ทำไมหน้าถึงเหวี่ยง
เป็ นคำถามที่ถามไม่งั้นแหละตอบไม่ได้อยู่แล้วล่ะถึงหน้าจะเหวี่ยงไงเราก็รักนะ กลับมาเรื่องหน้าเหวี่ยง หน้าเธอดูเหวี่ยงมากแต่ว่าที่จริงแล้วเธอเป็นคนยังไงหวานซึ้ง
ฉัน เป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญ
เป็นคนดีมากเลยนะ
แต่บางทีก็ร้ายกว่า
ร้ายกว่าหน้าอุตส่าห์กำลังมาดีแล้วกำลังปูมาดีมากเลย
ก็เอาเรียวๆไม่ชอบไม่
เรียวเรียวเรียวดีดีไม่ต้องการเฟกไม่ต้องการอะไรที่แบบเหมือนในละครเราไม่ต้องการ อะไรหมายถึงว่าไม่ต้องการเป็นนางเอกเหมือนในละครไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่วันนี้พกมาตั้งนานถือมาก็หนักหน่วงตั้งแต่แรกเรามาลองถ่ายรูปกันใครถ่ายให้ใครก่อน เธอจะเล่นกล้องฟิล์มเลยเหรอ
ใช่ฉันเล่นกล้องฟิล์ม
10 รูปโอเคไหมวันนี้
ไม่แพ้ฟิล์มแพงมากม้วนนี้ขอร้อง
ได้ไหม
เห่าขึ้นหัวเหรอ
เอาขึ้นหัวคันไม่ได้สระมา
อาฉันให้โอกาสเธอฟิล์มหนึ่งรูป
ฟิล์มเหรอ เชื่อมั่นในตัวเขาถ่ายรูปเก่ง
ปกติถ่ายแต่นกแต่ไม้ใบหญ้าภูเขานะ
เขิน
หนึ่ง
ไม่เคยเจอความหวานขนาดนี้ เอา นี่เรามีปัญหากับธรรมชาติเอ้า เรามีปัญหากับธรรมชาติเยอะเหมือนกันนะคือรองเท้ามันก็ปกตินะคนอื่นเขาก็ใส่กันนะ
มาก นั่นแหละไป
ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเรา
เนี่ยอยู่กับแฟนแต่ชมผู้หญิงคนอื่นว่าดีคืออะไรอ่ะ
ถ้าแฟนอยู่ด้วยแล้วแฟนมองผู้หญิงได้ปะ
ได้
ได้เพราะว่า
ใช่เพราะเราก็มองผู้ชายคนอื่นเหมือนกัน
ดีมากค่ะไปเข้าไปในร้านเลยเดี๋ยวนี้ ติดหน้าไหม นี่คือเธอจะเลือกให้เรา
ใช่เราเลือกให้เธอเองเธอจะได้มีความเปล่งประกายมีออร่างานจะได้เข้าเยอะๆเราอยากให้แฟนเราอ่ะมีงานเยอะๆคนแบบชื่นชอบ
เพื่อที่ได้เก็บเงินไว้เลี้ยงดูเราหรือว่าเราจะเก็บไว้ manage ทุกอย่าง
เขาเก็บไว้เลี้ยงดูเราละกัน ถ้าเราเก็บไว้
อ๋อ
manage มันแบบ มันไม่
มันจะหมด ที่เราทำดั้งใหม่ อุ้ยมิครา เป็นธรรมชาติ
อุ้ยวันนี้ปัดแก้มแดงเหมือนกันเนาะ
อุ้ยดี อุ้ยสวยอุ้ยพอดีพอดีพอดี
ไฟที่ห้องไฟส้มมาก <laughs> อุ้ยแดงจริงด้วยไม่มีใครทักเลยอ่ะ
พอดีนี่มองกล้อง แล้ววันนี้นะครับแฟนสุดที่รักของผมคุณแซมมี่คาเวลเขาจะเลือกการทำศิลปะที่ใบหน้าผมด้วยความ
อันไหนดีอ่ะ
อ่อนน้อมนุ่มนวลและ
ถ้าไม่อยากได้สาวก็ต้องเป็นอันนี้แล้วล่ะ
สวยงาม ยันไก่ฟ้า โอ้โห เบี่ยงข้างในแล้ว
หนึ่ง สองสาม
เอ้ยดีอยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่เอ้ยดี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 งานดีมาก
ชริง ดีป่ะ เห็นไหมเราไม่เคยทำร้ายคุณ
ที่รักเธอน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
มันแสดงถึงความมีศิลปะในจิตวิญญาณของเธอ
เราขอกระเป๋าใบหนึ่ง
เอาแบรนด์อะไร ได้ แถวสยามมีเต็มเลย
ไม่มี ใช่ไหมอุ้ยเรายังวนไม่หมดเลยนี่เพิ่งร้านแรก
อ๋อเลยเป็นอีกร้านหนึ่ง
เนี่ยชอบพาออกตลอดเลย
ตอนนี้นะครับเราจะมาร้อยลูกปัดด้วยความรักที่เรามีทั้งหมดให้กับแฟนกับแฟนครับผม เราจะร้อยโดยการที่เรา
อะไรนะอะไรนะไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
เกรงว่าจะไม่เหมือนเดิม
อ๋อเหรอ เธอจะฆ่าฉันเหรอ ฆ่าเยอะมาก เค็ม
แฟนเธอเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความ gentleman ไหมเธอชอบไหม gentleman
นิดหนึ่ง
gentle กับ bad boy เธอชอบแบบไหนมากกว่ากัน
อยากได้ผสมกัน
ผสมกันเป็นลูกครึ่งอย่างเงี้ยเหรอเหมือนปักกับบอม่
ใช ฮะ
ไม่อยู่ไม่มามาซังหรอก
หน้าตอนนี้คือเหมือนแบบเวลาแฟนเซอร์ไพรส์ของในสิ่งที่เราแบบ เราไม่ได้ชอบอ่ะ
แล้วเราเอาไหม
แล้วเราต้องแซงว่าเฮ้ยมันน่ารักจังเลยอ่ะ
ครับ หมายถึงสร้อยเหรอครับ ครับ
ว้าย
ไม่เป็นไรข้ามมันไปข้ามมันไปเดี๋ยวทำการดีดเปาะใหม่นะครับแล้วเส้นใหม่จะเกิดขึ้น
ขอบคุณ ขอบคุณอุ้ยเราเสียใจจังเลยอ่ะสร้อยอ่ะ
ขอบคุณ โอ้โหเธอ เล่นละครเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
คิดมาแล้ว
จบที่นั้นหรือจบที่เรา
ข้อมือเมฆ เล็กเหมือนกันนะคะ
โต๊ะ
เป็นซีนของพระเอกนางเอกกำลังใส่สร้อยให้กันอยู่
โต๊ะ สวยป่ะสวยป่ะ โต๊ะ สุดยอดสวยที่สุดเลย สวยที่สุดไม่ใช่อันนี้นะ เนี่ยสวยที่สุดเลย
มีแต่คนพูดแหละ ที่เลือกอันนี้อยู่เลือกสายอยู่ เก๋ด้วยแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยค่ะ
พลุงพลังนั้นเราอะของทั้งตัว
ใช่ เหมือนเป็นผีบ้า แต่ว่าเราเป็นผีบ้าเธอก็ยังรักเราอยู่
รักรักรักยังไงแล้วก็รักเธอเสมอต่อให้เธอเป็นผีบ้าหรือผีมัวเมาเราก็รักเธอ
ต่อให้เธอปลอมแล้วก็เราก็จะทำเป็นเชื่อ
ดีค่ะ อะไร
แต่ถ้าสวยจะไม่ให้เครดิต
อ้าว คืออะไร
ได้ถ้างั้นเราจะอ้วนแล้วเธอก็เลี้ยงเราไปเลยตลอดชีวิตได้ไหม
ถ้าไม่มีเธอเราจะเหงา ถ้าไม่มีเราล่ะ
เราโอเค
<laughs> อ่ะ เราดูเป็นคนดีขนาดนี้แล้วเนี่ยวันนี้เราเป็นแฟนที่น่ารักขนาดนี้ เอ้ยอย่าขำกันดิ
<laughs>
บรรยากาศทุกอย่างวันนี้ที่เราเอาใจเธอที่เราพาเธอมางานเนี้ยที่เราตีรถจากกรุง
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเธอจะขอเราแต่งงานอ่ะ
ไม่เสียเวลาเสียตังค์
ก็ไม่ได้จะ say yes อยู่แล้ว
อ่ะถ้าเราจะขอเธอแต่งงานอ่ะ ถ้าไหนๆก็คือคำถามนี้อยากรู้มากเลยขอแฟนแต่งงานกับแฟนขอเราแต่งงาน นี่โลกยุคใหม่
ไม่น่าถามปะ
เอาโลกยุคใหม่ผู้หญิงขอผู้ชายแต่งงานก็ได้นี่
ไม่
อ๋อโอเค
เขาต้องขอเราแต่งงานดิ
เพราะเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กบอบบางนะทนุถนอม
ใช่
ค่ะ
ที่สุด
ถ้า วันนี้
อืม
ไม่ใช่ถ้าวันนี้สิพูดผิดวันนี้ทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราเป็นแฟนเธอ ผ่านหรือไม่ผ่าน
ผ่านก็ได
เอ้ยต้อบเร็วไป <laughs> ผ่านจริงเหรอ
ผ่านไปเลย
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 มันคือผ่านหรือไม่ผ่านวะคำตอบมันโคตรกำกวม
อ่า ผ่าน
อ่ะ
เพราะว่าได้ติ๊กถูกแบบหลายข้ออยู่
เพราะอะไรเอาเหตุผลแบบจริงๆเช่น
ก็มีความเป็น gentleman
อ่า
มีความดูแล take care ใส่ใจดี ซึ่งเราชื่นชอบ เหมือนจะเปย์ก็อ่ะเหมือนจะก็พอได้
เหมือนจะเปย์แต่ตังค์ไม่พอ <laughs> แต่ตังค์ไม่พอ
แต่ตังค์ไม่พอแต่ก็ แสดงน้ำใจว่าเขาอยากจะจ่ายให้เรานะ
อ๋อก็คือ
อะไรอย่างเงี้ย ก็ผ่าน
แฟนต้องแสดงความมีน้ำใจต่อให้แบบบางทีเขาไม่มีก็ตาม
มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งมันก็สำคัญใช่
ความ ทรีต
ซึ่งผู้หญิงแม่ชมได้กล่าวไว้ว่า
ว่า
เราคู่ควรกับมาตรฐานที่สูงที่สุดที่ผู้ชายจะ treat เรา มี something EP ต่อไปจะเป็นใครต้องติดตามนะคะ
ครับแล้วเจอกันนะครับ มี something เอ้ยโล่งอกอะไรขนาดนั้นนี่น้องไง นี่น้องไงรักกันไม่ใช่เหรอ
แน่รู้แล้วยังไม่ได้กดอยู่ ยังเรคคอร์ดอยู่อันนี้
เออก็ใช่ไง
bye bye เดี๋ยวเจอกันค่ะ EP ต่อไปก็ยังเป็นสมออยู่
ฮะ อ่ะเปลี่ยนพิธีกรแล้วเหรอ
เป็นแขกรับเชิญประจำ
อ๋อ
อืม